โอ้ย จะยิงกันสิเว้ย โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้เราเอาจะมา ในโลกโอเชียนศรีวิไล โอ้ โอ้ ผมนั้นได้เป็นหน่วยรัฐบาลซึ่งผมนั้นต้อง มาออกให้กำจัดซอมบี้ทั้งหลาย ก็คือก็ เฮ้ยพี่กูอยู่ไหน พี่กูอยู่ไหนเนี่ย อยู่ที่นี่ ซึ่งผมนั้นจะต้องมา ยิงต้นพี่ผมนั่นเอง พี่ผมก็คือคนนี้ มีน้ำเลือดไป เอ๊ะ โอ้ เป็น บอกสินะ โอ้โอ้ แตก เฮ้ย หน่วยอัลฟาหน่วยอัลฟา เราเจอหน่วยอัลฟาท่านผู้ชม เราเจอหน่วยอัลฟา โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้เดี๋ยวเดี๋ยวหน่วยอัลฟา เราต้องช่วยหน่วยอัลฟา โอ้ พี่ฉันอยู่ไหน เอ๊ะ โอ้ย โอ้ย พี่พี่กูอยู่นั่น หลัง ปุ้ง วันนี้จะตอนเย็นแล้ว ตรงนี้จะเป็นถ้ำใหญ่ โอ้ย ขึ้นแล้ว ปุ้งปุ้ง ปุ้งโอ้ย ปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้งแตก โอ้ย ตอนนี้ไม่มีเตียงเลย ตอนนี้มืดแล้ว มืดแล้วไม่มีเตียง มืดแล้วไม่มีเตียง แล้วไม่มีเตียง โอ้ย โอ้ย โอ้ แสงสว่าง แสงสว่าง เราจะขับคอต โอ้มันมันช่างน่ากลัวจริงๆ เราต้องการ เราที่ทางไว้ ตอนนี้เราได้ที่คนเดียว ลงเหมือนกัน นจะโดน เกือบไม่รอด เกือบไม่รอดไปแล้ว แต่เพียงเราเกือบไม่รอดแล้ว โอ้ตอนนี้ตอนเช้าแล้ว ตอนใกล้เช้าเช้าแล้ว ตื่นตอนเย็นจะได้วะยังไม่รู้เลย เฮ้ย โป้ง โป้ง เอ๊ะ เมืองกวาง ปะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ โอ้ ดีโอ้ เอาฟ้า วันนี้ยังไง เอ๊ะ เอ๊ะ ตาย กูกำลังจะตาย เออเออเออ เออเออ โอ้ย ผมตื่นมากลับมาอีกแล้วโอ้โห ซอมบี้ อือซอมบี้ยังเยอะ โอ้ ไป โอ้ โอ้ ซอมบี้ยังเยอะเลย โอ้ นี่ได้ กว่าจะรอด โอ้ยเมื่อกี้ก็เสีย ไปแล้วชีวิตหนึ่งซึ่งซีรีส์นี้ผมมีแค่อยู่แค่ประมาณสามชีวิตแค่นั้นเอง โอ้ย ผมเสียไปแล้วชีวิตหนึ่ง เสียอย่างไวเลย มีด้านนอก มีด้านนอกอย่างนี้ โอ้โห โป้งโป้งโป้ง ชินี่ชินี่ เออ โทษพี่ โอ้โห เชี่ยอะไรเนี่ย โป้ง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 อ่ะโอ้ยโอ้เสียไปสองชีวิตแล้ว ตอนนี้พี่ผม โอ้ย หลงทาง นี่น้องแอลฟาช่วยอยู่ แอลฟา แอลฟาสู้ๆ โอ้ยถึงแม้ชุดก็จะดีแค่ไหน ความ โอ้ย โอ้โห ยากมาก อยู่ในป่า เฮ้ยกูอยู่ตรงนู้น เราเจอบ้านแล้ว รอดตายมาได้ โอ้ โอ้ย เออ จะจัด โอ้ เหนื่อย เหนื่อยมากๆ ก็ขอจบ อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ